ที่ทำการปกครองอำเภอเวียงเชียงรุ้ง ตั้งอยู่ที่ที่ว่าการอำเภอเวียงเชียงรุ้ง เลขที่ เก้า หมู่ที่ สิบห้า ตำบลทุ่งก่อ อำเภอเวียงเชียงรุ้ง จังหวัดเชียงราย สังกัดกรมการปกครองกระทรวงมหาดไทย มีพื้นที่รับผิดชอบจำนวน สาม ตำบล สี่สิบสาม หมู่บ้าน จำนวนประชากรทั้งหมด สองหมื่นเจ็ดพันแปดร้อยสิบแปด คน มีระบบขนส่งสาธารณะเข้าถึงสถานที่ให้บริการโดยสะดวก ได้จัดภูมิทัศน์สีเขียวร่มรื่น บริเวณโดยรอบ เอื้อต่อการพักผ่อนหย่อนใจ มีนายบดินทร์ เทียมภักดี เป็นนายอำเภอเวียงเชียงรุ้ง ครอบคลุม งานบริการดังนี้ หนึ่ง กลุ่มงานบริหารงานปกครอง สอง งานฝ่ายทะเบียนและบัตร สาม ฝ่ายอำนวยความเป็นธรรม สี่ ฝ่ายความมั่นคง ห้า สำนักงานอำเภอ หก ศูนย์ดำรงธรรม มีอัตรากำลังเจ้าหน้าที่ และสมาชิกอสรวม ยี่สิบหก คน เปิดให้บริการวันจันทร์ถึงวันศุกร์ตั้งแต่เวลา แปดนาฬิกาสามสิบนาทีถึง สิบหกนาฬิกาสามสิบนาทีโดยไม่พักเที่ยง ได้จัดให้มีป้ายสัญลักษณ์บอกทิศทางเข้าถึงจุดบริการโดยสะดวกและชัดเจน ออกแบบสถานที่โดยคำนึงถึงผู้พิการ สตรีมีครรภ์และผู้สูงอายุ มีที่จอดรถสำหรับคนพิการ ทางลาด ราวกันตก ห้องน้ำสำหรับคนพิการ สัญญาณขอความช่วยเหลือเพื่อความรวดเร็วต่อการให้บริการ ขนาดและพื้นที่ใช้งานสะดวกต่อการเอื้อมจับ ให้สามารถให้บริการได้อย่างรวดเร็ว ติดป้าย หรือแถบเตือนจุดสำคัญอันตราย พื้นที่ต่างระดับ จัดให้มีแสงสว่างอย่างเพียงพอ มีการสำรวจความต้องการของผู้รับบริการ นำผลที่ได้มาวิเคราะห์ และออกแบบการให้บริการ จัดสรรสิ่งอำนวยความสะดวกที่สอดคล้องกับผลการสำรวจ เช่น จัดมุมพักผ่อน และมีสิ่งอำนวยความสะดวกต่างๆ มีห้องน้ำที่สะอาดและถูกสุขลักษณะ มีระบบคิวเพื่อให้บริการอย่างเป็นธรรม มีจุดแรกรับช่วยอำนวยความสะดวกต่างๆ มีจุดประเมินความพึงพอใจ ณ จุดให้บริการในรูปแบบที่ง่ายสะดวก กำหนดพื้นที่เขตปลอดบุหรี่ เขตสูบบุหรี่ในบริเวณที่เหมาะสม ดำเนินการลดการแพร่กระจายของเชื้อโรค โดยเว้นระยะห่าง ทำความสะอาดบริเวณพื้นผิวสัมผัส ปิดเครื่องใช้ไฟฟ้าเมื่อไม่ใช้งาน แยกประเภทขยะก่อนนำไปทิ้ง การใช้กระดาษสองด้าน บูรณาการทำงานกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง สอดคล้องกับทรัพยากรที่มีจำกัด มีการเชื่อมโยงฐานข้อมูลประชาชนกับส่วนราชการผ่านระบบ Link Center สะดวกรวดเร็วถูกต้อง โดยใช้บัตรประจำตัวประชาชนเพียงใบเดียวติดต่อราชการไม่ต้องใช้สำเนา มีแผนการบริหารต่อเนื่องในการให้บริการในกรณีที่เกิดภาวะฉุกเฉินหรือภัยพิบัติ กรณีเกิดข้อร้องเรียนในการให้บริการข้อร้องเรียนนั้นได้รับการแก้ไขเป็นที่ยุติไม่น้อยกว่าร้อยละ แปดสิบ มีการประชาสัมพันธ์ช่องทางการตอบปัญหาหรือข้อร้องเรียนให้บริการผ่านแอปพลิเคชัน ไลน์ ทุกปัญหาจะได้รับการแก้ไขดำเนินเรื่องต่อมีการค้นหาอุปสรรคการให้บริการที่เกิดขึ้นประจำและคาดว่าจะเกิดขึ้นนำไปแก้ไขปรับปรุงการบริการสู่ระบบอำเภอวิถีใหม่ได้นำนวัตกรรมแนวทางใหม่ๆมาอำนวยความสะดวกเช่นแอปพลิเคชันดีโดปา ใช้ยืนยันตัวตนเข้าสู่ระบบเว็บไซต์หน่วยงานรัฐ จองคิวนัดหมายล่วงหน้า ตรวจสอบสิทธิ์เลือกตั้ง บริการ e-Service Center ต่างๆ ผ่านเว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท แอมโฟน ดอท คอม การจัดทำ คิว อาร์ Code คู่มือการปฏิบัติงาน และคู่มือประชาชน จัดทำ ไลน์ โอ เอ และ Facebook เป็นช่องทางการติดต่อสื่อสารแอปพลิเคชัน DOPA Citizen Service หรือเว็บไซต์ citizen service ดอท โดปา ดอท จี โอ ดอท ที เอช ที่รวมงานบริการสำคัญของกรมการปกครอง ได้ปรับปรุงการให้บริการเพิ่มความสะดวกมากขึ้นตามหลัก Service Level Agreement หรือ เอส แอล เอ เพื่อให้เกิดความถูกต้อง สะดวก รวดเร็ว การคัดสำเนา หรือออกเอกสารทะเบียนและบัตรสองภาษา บูรณาการร่วมกับหน่วยงานอื่น เช่น รับลงทะเบียน บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ จัดทำบัตรประจำตัวประชาชน เคลื่อนที่แก่ผู้พิการ ผลสำรวจความพึงพอใจของผู้รับบริการใน หก ประเด็น มีความพึงพอใจต่อการให้บริการ ร้อยละ เก้าสิบสามจุดสี่ ได้ทราบขั้นตอนการปฏิบัติงาน การเพิ่มเวลา ปฏิบัติงานของเจ้าหน้าที่ เพื่อลดความแออัดทำให้ผู้ได้รับบริการได้รับความสะดวกรวดเร็ว และเข้าถึงบริการได้ง่ายขึ้น ภาพรวมผลลัพธ์ การให้บริการ ประชาชนที่มาใช้บริการมีความพึงพอใจต่อการให้บริการคิดเป็นร้อยละ เก้าสิบสามจุดสี่ โดยนำเทคโนโลยี นวัตกรรมช่วยให้เกิดความสะดวก สามารถให้บริการได้จากทุกที่ผ่านช่องทางบริการออนไลน์ โซเชียลมีเดีย ผู้ใช้บริการร้อยละ สี่สิบห้าจุดศูนย์สาม ของผู้ใช้บริการทั้งหมด แปดพันยี่สิบห้า คนในปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า สามารถลดระยะเวลาการให้บริการเช่น งานบัตรประจำตัวประชาชนคิดเป็นร้อยละ หกสิบหกจุดหกเจ็ด หรืองานรับเรื่องราวร้องทุกข์คิดเป็นร้อยละ ห้าสิบสามจุดสามสาม
ที่ทำการปกครองอำเภอเวียงเชียงรุ้งมุ่งมั่นปรับปรุงและพัฒนารักษามาตรฐานการให้บริการตามมาตรฐานศูนย์ราชการสะดวกจะได้รับบริการที่สะดวกรวดเร็วและเข้าถึงง่าย
ที่ทำการปกครองอำเภอเวียงเชียงรุ้งพร้อมแล้วที่จะเป็นศูนย์ราชการสะดวกเพื่อพี่น้องประชาชน เฮ้